สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดูน้องจินนี่กับน้องโฟกัสกำลังทอดปลา ทำปลาราดพริก ปลาช่อนราดพริกครับพี่น้อง ตามไปครับ มาครับผม อ้าว มาแล้วครับพี่น้อง นี่น้องโฟกัสกำลังทอดปลาค่อครับพี่น้อง ทอดปลาค่อใหญ่ ทำปลาราดพริก อ้าว โอ้ พลิกก็เป็นอีก น้องโฟกัสคือเก่งแท้ อ้าว ทอดเหลืองแล้วครับ ทอดเคิ่งหนึ่งครับ ตัวละเคิ่งครับพี่น้อง มันตัวใหญ่โพดพี่น้อง นี่ทอดหัวเรียบร้อยแล้วก็สิทอดหางเลยพี่น้อง นี่ ทอดให้กรอบๆ กรอบแล้วก็ไปเฮ็ดน้ำจิ้มมาราดครับพี่น้อง ปลาราดพริก ปลาช่อนราดพริก อ้าว สุกข้างหนึ่งแล้วก็พลิกลงบัดนี้ สุกหมดแล้ว อ้าว นี่เรียบร้อยครับ ปลาราดพริก ปลาค่อใหญ่ราดพริกพี่น้อง ทำน้ำจิ้มมาแล้วเทราดไปเลย สุดยอดครับ ปลาราดพริกน้องจินนี่ครับ เชฟพี่มี่ครับ เชฟพี่จินนี่ครับพี่น้อง นี่ ไปดูใกล้ๆ สิ ดูใกล้ๆ สิ โอ้ เป็นตาแซ่บแท้หวา เรียบร้อยครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้ปลาราดพริกครับ